เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ GTA Roleplay นะครับเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่นะครับผม เพิ่งเอา เสียงใครขับรถผ่าน เป็นเซิร์ฟเป็นเขาเรียกว่าเปิดประเทศใหม่นะครับหมาดๆเลยนะครับชื่อว่าสมุยซิตี้นะครับเป็นเซิร์ฟของ คนรู้จักนะครับพี่ๆที่รู้จักนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา test ระบบกันวันแรกนะครับว่าจะมีอะไร โทเค็นไหม โบเคนไอสัตว์โทเค็นอะไรก็ผมจะมาในชื่อ มะนาว <laughs> พวก พี่ๆผมเขาจะรู้กันนะครับผมเคยไปเล่นอยู่ประเทศหนึ่งครับก็ชื่อมะนาว แต่ตอนนี้ เข้าเซิร์ฟ คนรู้จักนะครับ มะนาวนะครับผม Infinity ไป ครับ ก็ตอนนี้เปิด เป็นฟรี whitelist อยู่นะครับผมก็ ยังไม่อ้าว ฮัลโหล อะไรครับเนี่ย น่าจะเป็นต้องเป็นในนี่ว่ะภาษาอังกฤษ นะ มะนาวนะครับ นี่นะครับ ต้องตั้งแบบนี้นะครับ ภาษาไทยตั้งไม่ได้ ประเทศนี้ก็เปิดแบบว่า ให้ทุกคนมาลองทดสอบระบบกันก่อนนะครับ โอเค ก็มาสู่การสร้างตัว อ่าฮะ เซ็กเป็นผู้ชายนั่นแหละ ผู้ชายอะไรชื่อมะนาวสุดยอด สุดยอดจัด ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่านะครับวันนี้เราจะมาทดสอบกัน กับประเทศที่มีชื่อว่าสมุยซิตี้ โอเคเดี๋ยวผมขอแต่งตัวก่อนนะครับตอนนี้ก็ <laughs> กูแต่งตัวเป็นชั่วโมงแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผมนี่ โคตรหล่อ หล่อจัดจัด โอเคนะครับเราจะเอาเป็นลุคนี้แล้วกันนะครับผม ทรงผมทูบ็อกหรือว่า undercut โอป้าอะไรประมาณนี้นะครับ หัวเขียว ใช่เลย แต่ไม่มีตีนผมครับเหมือนหัวโดนอะไรครอบเลย โอเค พร้อม เรียบร้อยครับคุณผู้ชม เรา ดูซิเรามีอะไรบ้าง มีใบขับขี่ให้เลยล่ะดีจัดๆมีตังติดตัว 5,000 นะครับผม ก็ แว่นความจริงถ้าซื้อแยกมันจะมีอยู่ในเสื้อผ้านะครับ โอเค ไปก่อนดีกว่า ตอนนี้ยังไม่มีรถขับเลยนะครับผม หยุดหยุดหยุดเยอะเดี๋ยวโดนชนเดี๋ยวโดนชน เฮ้ย มาสักไฟหนึ่ง เอ้าเฮ้ยต่ออะไรวะ ต่ออะไรวะ ล้มไปเด้ล้มไปเด้มาเข้ามา ต่อยไปหนึ่ง สอง ถีบ ฮูขวาอุ้ยอุ้ยอุ้ย เออ ผลัก ควางหมัด อุ้ยหลบว่ะ เอ๋ย เอ๋ยเอ๋ย เอ๋ยทิ้งหมัด ทิ้งหมัดหุ้ยหลบถีบหลบเหรอต่อย ตัวหุ้ยหลบโอ้โหโอ้โหโดนหมัดชุด อุ้ยหลบอุ้ยหลบหลบปึ๊บ กระทืบทำกระทืบซ้ำไปเด้ โอเคเราไปซื้อรถกันก่อนดีกว่า คาดเข็มขัด เซ็ตเบลโคเซ็ต วิทยุเป็นเพลงไทยนะครับแต่ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องปิด ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์แรง ลิขสิทธิ์แรงมาก โอเคปิดละ เราจะไปซื้อรถกันก่อนนะครับผม F9 ตลาดโลก กระหล่ำมาก กระหล่ำศาสตร์เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ไงกระหล่ำใช่กระหล่ำ อันนี้ที่โปรเซสโอเค ไปกระหล่ำกันดีกว่าครับ ได้แล้วครับงานแรก คาดเบลครับ เติมน้ำมันก่อน ได้อยู่ โอเคเติมละ ประมาณ80 บาทป่ะเมื่อกี้ดูไม่ทัน ตอนนี้ลังทุยตังมี 3,600 แคบ เอ้า กระหล่ำกูไปไหนแล้วอ่ะ228กล้วยปิ้ง สังขยาฟักทอง กระดาษ A4 นี่เอาจากไหนวะเศษบานาน่าเป็น กล้วยปิ้ง อ้าว ต้องมีมีดด้วยเหรอ <coughs> ตายแล้ว ตอนนี้กล้วยปิ้งมันยังไม่มีคนมาทำเนาะ หรือว่ามีคนไป process อยู่วะ เพราะฉะนั้นต้องทำงานต่อไป เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเก็บ กล้วยนะครับผม ประมาณ3รอบ รอบละ50นะครับ แล้วเรามาดูกันครับว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คือเนี่ย ล็อตหนึ่งเนี่ย 50 ลูกใช่ไหม มันจะได้ 0.5 เดี๋ยวผมเอาออกให้ดู ล็อตหนึ่งได้ 50นี่ เห็นปะ มันหายไป 0.5 เห็นไหม ก็คือ รถคันนี้ รถเริ่มต้นน่ะ ราคา 3,000 น่าจะนะ ที่ซื้อมาตะกี้ คือมัน 25 โล คือมันจุได้เยอะมาก ที่ผมอยากจะบอกก็คือ มันได้กล้วยเยอะ แล้ว มัน process 1:2 ใช่ไหม ก็น่าจะรวยแหละนะ แต่ที่ผมเก็บเท่านี้ก่อนก็เพราะว่า มันนาน <laughs> นานจะจัด ตอนนี้ผมต้องไป process ละ ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้มี 150ไหมเท่าไหร่วะ 3 รอบ 3 รอบ 150 โอเค ผมไป process ให้ดูนะครับ ว่าจะ ได้สักเท่าไหร่ คือถ้า จริงๆมันได้เยอะกว่านี้ไง แต่อันนี้คือมาลองเซิร์ฟให้ดู ไป process กัน process กล้วย อยู่ตรงนี้เองแหละ โอเค process กล้วยครับ สังเกตได้ว่า <laughs> ตังค์ผมหายไปใน 1,500 นะครับ คือ ตะกี้เขารีประเทศครับ แล้วผม ไม่ได้เก็บรถ นะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาแจ้ง ในดิสประเทศไง แล้ว เขาไม่ได้แจ้งผ่าน ข้างในประเทศ ผมก็เลย ต้องไปพาวรถใหม่มา 1,500 คือหมดเลย โทรศัพท์ก็หายอีก โฮลี่แคลปูเลย โอเคครับ ตอนนี้เรา ได้ทำการ process กล้วยนะฮะ กล้วย อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> นี่ไม่ใช่ยานพาหนะของคุณ ได้ละ เรา เก็บกล้วยมา150ได้กล้วย75เอ้ยได้กล้วยปิ้ง75ตอนนี้เราจะไปขายกันนะครับ เดี๋ยวทำไมไม่ปิดท้ายโอเคปิดละ รถที่แบบโคตรมอม โอเคเราไป ตลาดกันดีกว่านะครับผม ตลาดอยู่ นี่ปะ ใช่โอ้โห นี่คือตลาดนะครับ ไปครับ ตอนนี้ เราถึงร้านค้าแล้วครับ มาครับ ได้ 5,000 ครับ 6,000 ครับ ราคามันตกไหมอะ ฮะอยู่ไหนวะ กล้วยปิ้ง237อ๋อเมโลสเตย์นะครับ เท่าเดิม 6,000 กล้วยปิ้งลงแล้วครับ อ๋อก็ มันจะไม่ได้เท่ากันหมดนะครับถ้าขายทีเดียวมันจะได้ไงแต่ที่มันขายได้ทีละ25ก็นะ เดี๋ยวเรา โอเค ตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 17,000 แล้วนะครับ ก็ได้อยู่ จาก100เดียว จาก100กว่าบาท ใครวะเนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เฮ้ยมะนาวเหรอ
ใช่แล้วครับผม
รถสวยดิเนี่ยมะนาว
<laughs> รถไข่ดูซะก่อน
เยี่ยม เยี่ยมไปเลย
อันนี้รวยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็แค่แสนเดียวเองอันเนี้ย
คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่ออะไรอ่ะไม่จำกันไม่ได้เลยมะนาว
ได้เปลี่ยนชื่อหรือเปล่า
ผอไงผอ
รู้แล้วแต่ชื่อล่ะแบกิวล่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เปลี่ยนชื่อเป็นเอจิครับวันนี้เป็นเอจิ
อ๋อเอจิ
ใช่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 
เรียกว่าผอ เอจิ
ใช่แล้ว อันนี้มะนาวจะไปทำอะไรเนี่ย
คือเพิ่งจะขายกล้วยปิ้งเมื่อกี้นี้
อ๋อจะบอกว่าหมอว่านะ คือประเทศเราอะทำ performance อาชีพมันได้ balance เขาทำอะไรก็รวยหมดเลย
อ๋อก็เปิดวันแรกอ่ะ
แต่มันต้องขยันหน่อย
ก็เดี๋ยวค่อยจัดกันไปทีละอย่างแล้วกัน
แต่จริงๆผมว่าแบบนี้มันก็ใช้ได้นะอาจจะลดเงินมันนิดหน่อยก็ดีอ่ะแต่แบบมันทำมันรวยได้ทุกอย่างเลยมะนาว
อืม
get ป่ะเพราะมะนาวไม่ว่ามะนาวจะทำอะไรขายอ่ะเพราะว่ามันเก็บได้เยอะแล้วมันเอามาทำอีกทีก็
อ๋อ
โอเคอยู่อ่ะ แร่ก็น่าจะจนอาจไม่จนสุดหรอกแต่ว่าแร่มันอาจจะต้องเอาไปทำอาวุธเยอะหรือเปล่า มาว่านะ
ใช่
หลังจากลองทำแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรก็ได้มันโอเคหมดเลย
ก็ดีแหละเนาะ
เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
นี่มันประเทศของคนฟาร์มนะชัดเลย
คนขยัน
ยิ่งฟาร์มยิ่งรวย ยิ่งขยันยิ่งรวย
ใช่
นี่เราทำขายกันเอ็มได้ไหมเนี่ยหาเงิน OC
<laughs> นั่นน่ะดิ อยู่
เยี่ยมไปเลย
มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วเนี่ย
เรื่องของอนาคตใช่ไหม
เออเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนดีกว่า
อ่ะจะไปทำอะไรต่ออะ
ตอนเนี้ยเหรอ
ใช่
ก็ ดูไปเรื่อยๆอ่ะ หมอแนะนำไหมล่ะอะไรที่ทำง่ายและเร็วที่สุด หืม เดี๋ยว เหรอหมอ หมอ
อ้าว
เอ้าทำไมเมื่อกี้ไม่ได้ยินวะ หมอได้ยินผมไหมเนี่ย
ฮัลโหลมะนาวได้ยินเปล่า
อ่าได้ยินแล้วครับ
ฮัลโหล
ครับได้ยินแล้วครับ โหลได้ยินปะเนี่ย โหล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 
ฮัลโหลมะนาว
โหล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  โหล
ไม่ได้ยินเหรอมะนาว
ฮัลโหลอ้าว ไม่เออ ฮัลโหลครับ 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 ผมว่า ไม่ผมน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กาลาดแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ มือถือเรียบร้อยแล้ว นะ นี่ ผมว่าผมจะไปเป็นช่างว่ะ โอ้ติดตาม part หน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นช่างนะครับผม ว่าช่างเนี่ยหน้าที่เขาเนี่ยทำอะไรบ้าง โอเคไว้เจอกันครับผม